ญ่เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่แคบหรือเอากระจกอะไรมามากนักนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เราใส่เป็นพื้นที่ เคาน์เตอร์บาร์ไปเลยก็ได้
อืม
เห็นไหมครับก็จะเป็นคล้ายเป็นตัว
ค่ะ
G นะครับโดยที่เรามีสามเหลี่ยมการใช้งานเนี่ยครบแล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็มีพื้นที่ปรุงอาหารมีพื้นที่รับประทานอาหารเพิ่มเติมพูดคุยกับลูกๆก็ได้นะครับอ่ะคราวนี้เราได้ลักษณะคร่าวๆแล้ว
ค่ะ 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 อือฮึ
นะครับ มาดูกันว่าเราจะเลือกวัสดุอะไรบ้างอ่ะมีรูปมาให้ดูกันครับ
ค่ะ
เริ่มจากตัววัสดุก่อนวัสดุเห็นไหมครับบางคนนะครับอยากได้ให้มันดูธรรมชาติดูอบอุ่นหน่อยผนังไม้เนี่ยครับที่เราที่ผมเอามาให้ดูฝั่งขวามือสุดเนี่ยนะครับแต่ในความจริงมันมีกระเบื้องอาจจะใช้กระเบื้องนะครับมาสลับลายนะครับอยู่เป็นผนังหลังเตาเตาแก๊สตรงนั้นก็ได้นะครับก็จะเพิ่มความเก๋ขึ้นไปอีกนะครับผนังหินที่เป็นกระเบื้องหินปูชิดตัวนี้นะครับปูผนังแล้วก็มีความเงาวาวเอาเงาอยู่ในตัวเนี่ยจะช่วยทำให้ห้องเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อือฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มาแทนกระเบื้องปูผนังทั้งหมดห้องจะดูหรูขึ้นมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย
ใช่นะครับ
ค่ะ
ผนังหน้าบาน high gloss สีสดๆนะครับรูปถัดไปเนี่ยอาจจะเป็น
ค่ะ
high gloss หรือไม่จำเป็นต้องเป็น high gloss ก็ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งห้องเรากว้างอยู่แล้วนะครับเราจะใช้เป็นสีพ่นธรรมดาก็ได้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าไอ้ความเงาที่อาจารย์ตอนจะพูดว่าจะทำให้ดูหรูแล้วก็ดูกว้างด้วย
อืมใช่ครับซึ่งตอนนี้นะเรามีผนังหินกระเบื้องหินตัวนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งมันจะดูมีมิติอยู่แล้วด้วยนะครับถัดไปอาจเสริมวัสดุที่เป็นสแตนเลสแล้วก็ไม้สีเข้มนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
brown oak เข้าไปหน่อยก็ได้นะครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาดูกันครับเวลาที่เราจะเริ่มออกแบบเราต้องมีคุณผู้ชมควรจะมี reference นิดหนึ่งนะครับคือเปิดหนังสือดูว่าเอ๊ะแบบไหน
อือฮึ ค่ะอยากจะได้แบบไหน
ที่เราคิดว่าเราชอบนะครับ
ค่ะ
ผมก็ลองหามาให้ดูทั้งสองแบบนะครับเป็น reference ที่อ้างอิงจากเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าหน้าบานตู้ของเขาเนี่ยจะเรียบๆเห็นไหมครับเป็นสีแบบ
ค่ะ
brown oak นะครับผสมกับไม้นะครับมีสแตนเลสเล็กๆหน้าบานจะปิดเรียบทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเราได้เป็นไอเดียแล้วนะครับเราดูว่าเป็นไอเดียแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ว่าของเราเนี่ยที่จะออกแบบเนี่ยเป็นยังไงโอเคพักรูปไว้ก่อนนะครับกลับมาผมมีรูป
ค่ะ อืม ค่ะ ที่วางไว้แล้ว
ที่สเกจเอาไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าโอเคครับมาดูกันนะครับเราก็จะได้
นี
รูปชุดค่รัวของเราและของคุณผู้ชมแฟนรายการเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาดูกันครับจะเห็นว่าชุดครัวนะครับจะถูกต่อเชื่อมกันเป็นตัว G
ค่ะ
นะครับเหมือนเป็นตัว G เนี่ยนะครับโดยที่ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นเดิมเป็นโต๊ะวางของ
เป็นโต๊ะวางของนะคะ
ตอนนี้ผมว่าเปลี่ยนให้เป็นทีวีเออ
เป็นตู้เย็นค่ะ
ตู้เย็น รวมถึงมีเตาอบและไมโครเวฟอยู่ด้วยนะครับซ่อนอยู่ในหน้าบานเดียวกันนะครับถัดไปก็จะเป็นตู้
ค่ะ อือฮึ ซึ่ง
เคาน์เตอร์ครัวท
ค่ะซึ่งเราอาจ
ั่วไป
อาจจะเอาที่เมื่อสักครู่นี้เห็นอุปกรณ์ที่วางเอาไว้ระเกะระกะเนี่ย
อืม
เอาไว้ข้างเอาไว้ใส่ลงไปก็ได้
ใส่ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เพิ่มเติมมาคือส่วนนี้ครับ คือบล็อกนี้
ค่ะ
บล็อกนี้คือส่วนที่เดิมเนี่ยเป็นช่องว่างอยู่นะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปเลยนะครับ
ว่าง ๆอยู่ค่ะ
ตู้แขวนนะครับก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นวงกบของหน้าต่างนะครับ เราทำเป็นเพลทไม้ยื่นออกมานะครับ
ค่ะ อือฮึ
อยู่แนวขอบวงกบ ก็สามารถจะวางของได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เตาแก๊สกระเถิบออกมาจากผนังอีกนิดนึงนะครับ ให้มันอยู่ center ของของผนังตัวนี้นะครับติด
ค่ะ ค่ะ
hood ลอยๆเลือกอันสวยๆนะครับแล้วก็ผนังตัวนี้เป็นผนังที่จะเป็นผนังพระเอกของ
อือฮึ ค่ะ
ห้องนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นกระเบื้องลายไม้สลับสีกันก็ได้นะครับทีนี้เคาน์เตอร์เชื่อมมาตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นโต๊ะอาจจะเป็นแผ่นไม้ไม้จริงนะครับ
ค่ะ
เอามาวางเลยนะครับขาเป็นสแตนเลสก็ได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้องค์ประกอบต่างๆ ก็เริ่มใช้งานได้แล้ว มีข้อควรคำนึงนิดนึงนะครับบริเวณเวลาเราเข้ามาเนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นตู้ที่เราเก็บตู้เย็นเข้าไปเนี่ย มันจะหนาถูกไหมคุณ
ค่ะ
Yo
ใช่ค่ะ
ตู้เย็นบางตู้เนี่ยมันหนามาก เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาการออกแบบว่ามันดูไม่ตันจนเกินไปเนี่ยครับลองขยับหน้าบานออกมานะครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะครับลองติดเป็นกระจกเงาดู
อื
นะครับ แต่ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งเป็นทิปเล็กๆแล้วกันนะครับ
ม
ก็คือว่าเนื่องจากว่าตู้เย็นเนี่ยมีความร้อนอยู่
ค่ะ
แล้วบางทีเราต้องการจะเข้าไป
ค่ะ
maintenance หลังตู้เย็นเนี่ยนะครับก็ลองทำบานเปิดด้านข้างออกมานะครับคือปิดมาปุ๊บก็จะเห็นเป็นกระจกถูกไหมครับแล้วก็หน้าบานด้านก็อยู่ฝั่งตรงข้าม
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เปิดมาปุ๊บนะครับ เปิดด้านหน้า เปิดด้านข้าง คุณก็จะสามารถ maintenance ตู้เย็นคุณได้อย่างสะดวกแล้วครับ
อือฮึ ค่ะ
อ่าแล้วก็ภาพรวมต่างๆนะครับ ก็จะเป็นไปตามวัสดุที่เราเลือกไว้ มีใส่โคมไฟอะไรเข้าไปนิดหน่อย
อืม
มาดูกันเลยครับว่าตอนนี้วัสดุต่างๆที่เราเลือกใช้ไว้จะอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ค่ะ อา มีอะไรบ้างคะ?
อ่ามาดูรูปสุดท้ายกันเลยครับ
อา
อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าโต๊ะของเรานะครับจะเป็นสีแบบ brown oak นะครับแล้วก็ผนังหลังเตาแก๊สของเรานะครับก็จะเป็นกระเบื้องสลับสีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็น texture ไม้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หน้าบานตู้ก็อาจจะเป็น high gloss ก็ได้นะครับเลือกสีเข้มหน่อยก็ดีนะครับ
ค่ะ อือฮึ
กระเบื้องผนังโดยโดยรวมส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็ใช้เป็นหินนะครับ ที่มี texture เหมือนเป็นหิน แต่ว่ามีความเรียบเงานะครับเน้นว่าเงาเนี่ยมันจะช่วยทำให้บ้านคุณดูสว่างขึ้นนะครับหน้าบานตู้เย็นก็อาจจะเป็นสแตนเลสก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลองดูครับ ใส่โคมไฟสวยๆที่ตรงบริเวณทานอาหารหน่อย
เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ อ่า เขาเรียกอะไรคะ โชคดีกับบ้านหลังอื่นตรงที่ว่ามีพื้นที่กว้าง
มีพื้นที่มากใช่
ให้ให้เล่นทำอะไรก็ได้
ใช่ครับถูกต้อง
นะคะเพียงแต่ว่าจัดวางให้แค่ จัดวางให้มันดูเป็นระเบียบ แล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อ อย่างที่บอกนั่นแหละเสียดายนะถ้าเกิดว่าไม่ทำตรงตัวเชื่อมต่อเพราะว่าตรงบริเวณที่เชื่อมต่อเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นที่เตรียมอาหารได้
ใช่ถูกต้องครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในตำแหน่งของโคมไฟนะครับที่เหนือจาก
ค่ะ อือฮึ
เคาน์เตอร์ครัวขึ้นมานะครับคุณสามารถที่จะ
ค่ะ
เพิ่มโคมไฟ อยู่ใต้ตู้แขวนนะครับ
ค่ะ
อยู่ตรงบริเวณตรงนี้
อือฮึ
นะครับ มันก็สามารถจะส่องผนังของคุณ
ค่ะ
ช่วยให้ผนังตรงนั้นนะมีความโดดเด่นขึ้นมาได้นะครับ
อืม ค่ะก็เท่ากับว่าหลังนี้นะคะจะต้องทำอะไรบ้างนะคะอาจารย์คือหนึ่ง
พื้นเหมือนเดิม
พื้นเหมือนเดิมนะคะพื้นไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ
พื้นเหมือนเดิมนะครับ นะครับเปลี่ยนกระเบื้องผนัง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เพิ่มเติมชุดครัวใหม่นะครับปรับชุดครัวใหม่ถ้าเกิดจะเอาชุดครัวเดิมไว้ก็ต่อในส่วนที่ต่อเติมออกมานะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าบานตู้นิดหน่อยเพิ่มตู้ตู้เย็นแล้วก็ทำโต๊ะรับประทานอาหารเพิ่มเข้ามาครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ลองดูครับ
นะคะ นี่ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณผู้ชมนะคะที่ส่งมานะคะส่งโจทย์มาให้อาจารย์ได้ทำกันบ้านแล้วทำให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นตัวอย่างว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับปรุงสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยทำให้ดูดีขึ้นได้
ครับ อืมใช่ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ตองมากเลยค่ะค่ะและต้องขอขอบคุณนี่เลยค่ะเฟอร์นิเจอร์สวยๆจากโฮมโปรค่ะขอบคุณตะแกรงสวยๆจากรุ่งเรืองเทรดดิ้งค่ะขอบคุณทีมงานผ้ากันเปื้อนที่น่ารักของเราทุกคนนะคะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะในวันของ
ครับขอบคุณครับ Yo ครับ
Color Fun Funny นะคะแขกรับเชิญน่าสนใจมากเลยเพราะเป็นหนุ่มน้อยมุสลิมนะคะที่เป็นดีเจจัดรายการวิทยุของพี่น้องชาวมุสลิมโดยตรงเลยค่ะวันนี้นะคะโยและอาจารย์ตองคงต้องลาไปก่อนค่ะอย่าลืมนะคะพบกับรายการ Colourful Colouryo ได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันนี้คงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ